สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์เนาะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานเพิ่มพูนพลังของเราในทุกๆวันเนาะ ใช้วิตามินดีๆนี้พลังงานดีๆขับเคลื่อนไปนะคะ คิดกับตัวเองให้มีความสุขมีพลังบวกให้มากที่สุด สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ เนื้อคู่ที่ใช่รักแท้จริงๆ จะเข้ามาหาคุณในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม อะไรที่ไม่ใช่วันและก็เวลาเดี๋ยวก็จะทำให้สิ่งนั้นหลุดจากโคจรวงจรชีวิตของเราไปอย่างแน่นอน อะไรที่ใช่ก็จะยังคงอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ topic ของเราวันนี้แม่เราจะมาเล่นเกมกันนะคะทุกคน เกม Pick a Card ของเรามีหลาย topic มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำ playlist ไว้ให้แล้วในแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็มี reading ด้วยนะคะ เดี๋ยวอนาคตจะมีอะไรที่แบบแยกปลีกย่อยออกมา เดี๋ยวก็ดูอีกทีนะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาเล่นกันสิว่าคุณกับเขานะคะ จะได้แต่งงานกันไหมนะ สามน้องตุ๊กตาน่ารักนะคะ ทำสมาธิให้นิ่ง ชอบกองใดนะคะ ก็เลือกกองนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ แม่เดี๋ยวเรามาดูซิ topic ของเราวันนี้นะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ เราจะมา ดูซิว่าพลังงานกองที่1จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่5ใบเท่านั้นค่ะนะคะ5ใบเท่านั้นเลยนะ ถ้าพลังงานออกมาเป็นอย่างไรก็จะอ่านไปแบบนั้นนะคะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมคะ กองที่1น้องเป็ดน้อย ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่1 <laughs> Temperance คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมคะ คนกองที่1นะ7เหรียญ4ดาบ เป็นพลังงานของความรู้สึก นิ่งกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง โอ้โห ออกมาแล้วเชียนะ เป็นความรู้สึกของ ต่างคนต่างนิ่งอะนะ ต่างคนต่างเงียบเลยนะคะ แข่งกันเงียบเลย แข่งกันเงียบเอาชัยชนะจริงๆนะคะ ดูซิว่าใครจะมีความอดทนกว่ากันนะ ใครจะนิ่งได้ชัยชนะนะคะ 6ไม้เท้าคือการได้รับชัยชนะเนาะ เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกพลังงานแนวโน้มนะคะ ว่า จะได้มีการปรับความเข้าใจนะคะ พูดคุยกัน สานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะความรู้สึกของความนิ่งนั้นมันยังมีความเชื่อมโยงของหัวใจนะคะ เป็นด้ายแดงคิดถึงกันอยู่ นะคะ คิดถึงกันอยู่ต่างคนต่างส่องกันอยู่แหละนะคะ ถ้าไม่ได้บล็อกกันเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่า7เหรียญคือการเจริญเติบโตนะคะ เป็นอะไรที่ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างถอยออกไป ต่างคนมีความรู้สึกความคิดของตัวเอง และก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่เชื่อมโยงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น7เหรียญคือการ เติบโตของความรู้สึกนะคะ การรอคอยเติบโตในทุกๆวัน การคิดการรอผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไป ถึงจะนิ่งๆ แต่รู้สึกว่าให้มันมีความมั่นคงไปถึงจุดหมายปลายทาง เหมือนกับว่าถ้ามีความไม่เข้าใจกันก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ถ้ายอมเปิดเผยยอมปรับความเข้าใจพูดคุยกันและกัน ใช้วันแล้วก็เวลาค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ และถ้าได้เปิดใจได้พูดคุยหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มั่นคงและมั่นใจแนวโน้มแห่งการได้แต่งงานมีความสุข รออยู่นะคะ อัศวินไม้เท้ากับ6ไม้เท้า อุปสรรคไม่ว่าทางไกลแดนไกลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลุยไปเลยนะคะ ลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างไป ต้องแบบกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกัน มองความสัมพันธ์ความคิดต่างฝ่ายต่าง มองไปในทางทิศเดียวกัน และเริ่มต้นที่จะจับมือจูงกันไปนะคะ สี่ไม้เป็นอะไรที่มีความคิดถึงและหวงแหนความสัมพันธ์กัน แล้วก็เดินหน้าลุยไปต่อคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต6ไม้เท้านะคะ การได้มีเรื่องราวดีๆ การพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นแนวโน้มของการแต่งงานสูงมากๆ และไพ่6ไม้เท้าเป็นอะไรรู้สึกว่าได้รับชัยชนะ ได้รับความรื่นเริง ความสุข ความสมหวัง ความรัก ความรู้สึกที่มันสุขงอม เพราะฉะนั้นก็เป็นในเรื่องของการแต่งงานได้นะคะ 6ไม้เท้าแบบ ได้รับชัยชนะในการศึกสงครามนะคะ แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของชัยชนะแน่นอน เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ของการแต่งงานมีอย่างแน่นอน ถ้า2คนนะคะ มั่นใจแล้วก็เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์กันอย่างมั่นคงจริงๆ ปรับความเข้าใจพูดคุยและปรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง และให้มันเป็นไปอะค่ะ 7เหรียญคือการเลี้ยงจากต้นเมล็ดที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกวันแรกค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามวันแล้วก็เวลานะคะ เติบโตของต้นไม้นะ เพราะว่ามันเติบโตทุกวันรดน้ำพรวนดินความรักก็เหมือนกับต้นไม้ถูกไหมคะ เจอกันครั้งแรกก็เหมือนเหยาะเมล็ดลงไปในดิน แล้วก็ค่อยๆนะคะเจริญเติบโตตามความรู้สึก ถ้าต้นไม้มันไปต่อไม่ได้เดี๋ยวก็แห้งตายไปนะคะ เหมือนกับว่าเราอาจจะ ปลูกต้นไม้ต้นนี้ไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ ความรู้สึกความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ใช่ มันก็เลยจบลงและตายลงไปก็ได้ แต่ถ้าอันไหนมันใช่ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนกระทั่งสุด แล้วก็สุกงอม6ไม้เท้านะคะ สุกงอมของความรู้สึกและความรัก การได้มีเรื่องราวดีๆนะคะ ความสุขสมหวังที่จะได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่ได้ ถ้าพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วไปได้ต่ออย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แม้ว่าอะไรรู้สึกว่าจงใช้เวลาของกันและกัน และก็ให้เรื่องราวของความรักเป็นเรื่องของเวลา และอัศวินไม้เท้า อย่ายอมแพ้ซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนี้ถ้าเขาจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดี มันจะต้องมีเรื่องราวของการ take action กลับอยู่แล้ว แล้วทีนี้คนสองคนจะต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงชัยชนะ6ไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นจะได้แต่งงานนะคะ แล้วก็กว่าจะผ่านด่านตรงนั้นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปเป็นเรื่องของเวลาจริงๆเนาะ และ ทีนี้ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหม6ไม้เท้า ในความรู้สึกของพลังงานของถ้าไปถึงจุดๆที่ได้รับความสุขสมหวังสุขงอมแล้วค่ะ คุณจะได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้แต่งงานจะชัยโยนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้กองที่1ได้แต่งงานได้สุขสมหวังนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความรัก แต่อะไรถ้ามันเป็นไปต่อไม่ได้ คุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนนะคะ เพราะคนที่ใช่เขาจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องของเวลาและการตัดสินใจของตัวคุณเองเนาะ topic ของเราวันนี้คุณจะได้แต่งงานกับเขาไหม จะได้แต่งงานแนวโน้มสูงมากๆนะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ทุกคนกับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่า คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมนะ คนกองที่2ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2ขอไพ่5ใบนะคะ เรามา เล่นเกมกันสิว่า คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมคนกองที่2ไพ่จะออกมาว่าอย่างไรนะคะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมคะ น้องม้ายูนิคอร์นสีม่วง1เหรียญว้าว สวยงามจังเลยนะคะ แม่1เหรียญคุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหม7ไม้เท้า ไพ่สวยงามมากค่ะ5ดาบ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหม7ดาบ 7ถ้วย มีเรื่องราวของการอยากที่จะเข้ามาขอโทษขอโอกาสขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็7ไม้เท้าคือการยังต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ต่อไป ยังอยากที่รักษาความสัมพันธ์เหมือนกับว่าคุณกับเขามีเรื่องราวทำให้ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ปัญหาที่คุณอาจจะตัดจบจากเขามา เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจทั้งคำพูดการกระทำเนาะ อาจจะใช้ อะไรที่แบบ หวาดระแวงทำให้คุณหวาดระแวงแคลงใจ หรือว่าคุณไม่หรือเขาไม่ชัดเจนนะคะทำให้คุณได้เคลียร์จบและตัดจบจากเขามา5ดาบนะคะคือความคิดมากความกังวลความปวดหัวและอยากที่จะพูดคุยแล้วก็ติดต่อสื่อสารเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เขาทำกับคุณไว้7ถ้วยคือการคิดว่าจะทำยังไงดีนะคะจะเข้าหาคุณยังไงดีส่งข้อความหาคุณยังไงดีให้คุณได้เปิดอกเปิดใจพูดคุยกับเขาให้คุณได้มาเจอเขาแล้วเราได้มาคุยกันอีกนะคะเป็นความคิดถึงเป็นการส่องหา การมองการจินตนาการการคิดไปถึงเรื่องราวต่างๆค่ะเวลาที่เราจะพยายามที่จะเข้าหาใครหรือว่าจะส่งข้อความหาใครเราคิดถึงผลลัพธ์ที่มันจะออกมาว่าจะเป็นยังไงนะมันจะโอเคไหมนะคะ เราสองคนจะอย่างนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าส่งข้อความไปแล้วเขาจะตอบไหมเขาจะอ่านไลน์หรือเปล่าเขาจะ รู้สึกยังไงหรือเขาจะไม่อ่านแล้วเราจะเป็นยังไงนะความรู้สึกมันก็ตีกันไปนะคะความรู้สึกทางความคิดมันก็ตีกันไปวนกันไปเพราะฉะนั้น1เหรียญเขาอยากได้โอกาสจากคุณด้วยอยากขอโทษขอโอกาสขอพัฒนาความสัมพันธ์การ offer การดูแลการให้ของขวัญการเข้ามา support อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันคงอยู่ต่อไปเขายังคงมั่นใจหนักแน่นที่จะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ เป็นเพื่อนกันหรือว่าให้มันเป็นแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น เขาอยากได้โอกาสจริงๆและอยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในอนาคตนะคะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมจริงๆแบบที่เคยพูดไว้แบบที่เคยทำไว้นะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ คิดเยอะคิดมากคิดหนักประหม่ากังวลเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากที่กำลังหาวิธีนะคะ7ดาบกับ7ถ้วยเป็นความรู้สึกของพลังงานอยากที่จะหาวิธีอะค่ะคิดหาวิธีอยู่ว่า จะคุยกับคุณยังไงจะเข้าหาคุณยังไงเพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะเรื่องราวที่เขาแบบทำมาแล้วให้คุณเจ็บปวดเสียใจนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการอยากที่จะเข้าหาคุณก่อนเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณกองที่2เป็นพลังงานของการขอโทษขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ อยากให้คุณยกโทษให้เขาอภัยให้เขาจะทำยังไงที่จะเข้าหาคุณได้ที่จะส่งข้อความที่จะเจอคุณได้ที่จะเคลียร์กับคุณได้นั่นเองนะคะคุณกองที่2ก็มองว่า ยังนะคะยังไม่ได้แต่งอาจจะมีส่วนของเรื่องของการนี่แหละเข้ามาขอโอกาสกับคุณนะคะพูดคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วคุณกองที่2ว่าจะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ต่อหรือไม่สิ่งที่เขาทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ แทงใจคุณหนักมากแค่ไหนนะคะ เขาก็น่าจะเข้าใจแหละว่าคุณไม่ถ้าคุณไม่ไปต่อเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ คิดจนปวดหัวเหมือนกัน แล้วก็ลังเลเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อยากที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ยังคงไม่ได้ไปถึงขั้นแต่งงานแค่ดูแล้วก็คุณจะให้โอกาสเขาไหมเท่านั้นเองนะตอนนี้นะคะ คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากขอโทษนะคะ กับสิ่งที่ทำแล้วก็ขอโอกาสได้ไหมนะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราแหมวันนี้นะ เรามาเล่น Pick a Card ใน topic ที่ว่า คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหม คนกองที่3 ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่3คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมคะ คนกองที่3 น้องม้ายูนิคอร์นสีเหลือง 6 ดาบ เศร้าจังเลย อยากมาหา อยากมาเจอ แต่ก็มีอุปสรรคมาไม่ได้ ยังไม่อยากจบในเรื่องของความสัมพันธ์ 7 ดาบ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณร้องไห้ แน่ๆเลย Temperance อยากปรับความเข้าใจค่ะ อยากมาพบเจอกับคุณนะ แล้วก็อุปสรรค ความห่างไกล อุปสรรคไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขายังไม่อยากจบ อยากมาพบเจอกับคุณ แล้วก็คิดถึง แล้วก็เศร้า แล้วก็ มันยังมีความรู้สึกของความ เรื่องราวนะวันนั้นมันยังติดอยู่ในใจของเขานะคะ 7 ดาบคือ อยากที่จะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ค้นหาวิธีความคิดกลวิธีนะคะ ใช้สมองใช้ความคิดว่าจะทำยังไงดี ที่จะได้ปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะคุณกับเขาต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างมีความแตกต่างกันไม่ลงตัวซึ่งกันและกันนะคะ มีปัญหากันอย่างมากๆเลยเนาะ แล้วก็อยากเข้ามาปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ เพราะว่าเขายังรู้สึกคิดถึงคุณ นะคะ ยังอยากรู้สึกคิดถึง ก็รู้สึกมีความรู้สึก ที่ ผูกพันนะคะ The Hierophant แล้วก็2ดาบ นะคะ คือ สองดาบคือการตัดสินใจนะคะ The Hierophant คือการ commitment และการทำอะไรที่มันจริงจังชัดเจน เขาอยากที่จะจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะได้มีโอกาสมาปรับความเข้าใจ commitment การทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาตามประเพณีนะคะทำก่อนหน้านี้อาจจะทำรู้สึกว่า ยังไม่ได้ชัดเจนเลย ไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้ commitment อะไรทั้งนั้น แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเสียใจแล้วก็เจ็บปวด หรือว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมามันรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามสิ่งที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นสองดาบคือการตัดสินใจนะคะ เลือก ว่าจะทำอย่างไร ว่าจะหาวิธีไหน ปัญหาแก้ปัญหาอย่างไร จะมีทางออกอย่างไรนะคะ อะไรประมาณนี้ เขาก็รู้แหละว่าคุณจะต้องการแต่งงานหรือสร้างครอบครัวหรือว่ามีอะไรแบบนี้ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมานะคะ เพราะฉะนั้น The Hierophant ก็เหมือนกับการ commitment การแต่งงาน การทำอะไรที่มันจดทะเบียนสมรส มั่นหมายตามประเพณีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นในส่วนของความรู้สึกนะคะ ของคนคนหนึ่งที่เขาอยากที่จะได้มาพบเจอกับคุณน่ะ มันมีเรื่องราวของความห่างไกลอยู่ด้วย ความรู้สึกมันหนักอะ มันเศร้าอะ มันรู้สึกว่ามันยังไม่จบอะ แต่เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจ เพราะฉะนั้นเขาหาวิธีที่จะทำไงที่จะกลับเข้ามาหาคุณ และปรับความเข้าใจกับคุณ และมันมี2วิธีจะทำยังไงดีที่ระหว่างคุณกับเขามันจะไปต่อกันได้แบบเปิดเผย นะคะ เปิดเผย คอมมิตเมนต์กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเล็งส่วนของความรู้สึกก็คือได้2อย่าง ก็คือถ้าได้กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องชัดเจน มันจะต้อง คอมมิตเมนต์ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะไม่โอเคนะคะ หรือว่า มันมีได้2แบบคือคุณโอเคกับไม่โอเค ซึ่งเขารู้อยู่แล้วผลน่ะมันจะออกมาเป็นยังไง 2ดาบคือการ ไม่สนใจที่จะ รับฟังหรือว่าสิ่งลบๆอะไร ได้แต่ปิดตาปิดความรู้สึกเอาไว้ว่า ถึงผลมันจะออกมาลบ แต่ก็ยังคิดบวกอยู่นะคะ ยังคิดบวกอยากที่จะได้ คอมมิตเมนต์ และจริงจังกับคุณและเปิดเผยกับคุณนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกอ่ะ มันเป็นในส่วนของการปรับความเข้าใจ และก็อยากที่จะทำอะไรที่มันกระจ่างและชัดเจนเปิดเผยซึ่งกันและกัน การ คอมมิตเมนต์ ซึ่งกันและกันนั่นเอง แล้วก็ไปถึงขั้นแต่งงานมีความสุขได้ทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า ไม่แน่ใจนะคะ ว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไงกับเขา มันเป็นได้2พลังงาน ถูกปฏิเสธกับ โอเคนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาว่ามีความคิดมากความกังวลเยอะนะคะ แล้วก็การที่จะเอ่ยอะไรออกไปมันรู้สึกว่า มันจะต้องใช้ความกล้าความมั่นใจเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มันมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึก ต้องปรับต้องจูนต้องรอคอยโอกาสแล้วก็วันเวลานะคะ เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้มันชัดเจนได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเป็นอะไรของคนที่แบบคิดมากเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ นั่นคือสิ่งที่แบบรอคอยคำตอบนะคะจากคุณ เพราะฉะนั้นพลังงานของคนกองที่ 3 ในความรู้สึกคุณกับเขาจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ ถ้าได้กลับเข้ามาแล้วพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ จะได้รู้สึกว่าเปิดเผยกันขึ้น แล้วก็คอมมิตเมนต์จริงจังนะคะ ถึงขั้นแต่งงาน เพราะว่า The Hierophant เป็นการที่จะทำอะไรเปิดเผยเนาะ ตรงไปตรงมานะคะ การมั่นหมายการจดทะเบียนที่มันถูกต้องนั่นเอง แต่ทางเนี้ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าจะอย่างไร ว่าจะโอเคหรือไม่โอเคนะคะ มันเป็นอะไรที่คิดเยอะแล้วก็คิดมากเช่นเดียวกันนะคะ เป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่รู้สึกประหม่า แล้วก็มีความคิดทั้งลบทั้งบวกเข้ากัน อยากปรับความเข้าใจ อยากไปต่อได้ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ อะไรแบบนี้ในความรู้สึกของเขา เพราะฉะนั้น The Hierophant ก็คือการ commitment การจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ การเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ การทำอะไรตามประเพณีนะคะ มั่นหมายจดทะเบียนที่ถูกต้องนะคะ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง อย่าทำให้มันถูกต้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้หรือไม่หรืออย่างไรนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้เนาะ พลังงาน 5 ใบนะคะ ยังไงก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะ มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ